อย่ามองคำฉันเลยนะ เพราะว่าฉันจะแค่ย้ำเธอ เธอของฉัน ถ้าได้เธอมาครอบครองมันจะดีแค่ไหน เรารักกันเป็นไปได้ไหม ที่มันจะเกิดขึ้นจริง
ต้องทาทับอีกรอบปะ
พวกเจ้าเป็นทาสแรงงานของข้าก็ต้องทำงานหนักหน่อยนะ ต่อไปนี้ให้เรียกแม่ข้าว่าแม่หญิงส้ม ไม่มีใครสนใจเลยวะไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยววันนี้มิโนจะพาทุกคนมา เปิดสตูนรก อย่างนั้นนะคะ ฟ้าทำของเมโลพลาดไปแล้วนะคะล้อเล่น
ทีเนี้ยสนใจเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
ทำหน้าแบบ ตึง
เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็เป็นรองเท้าของเมโลลินนะคะ
หืม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โซล่า
อ๋อโซล่าเหรอทำไมเป็นสีชมพูอ่ะ
ไม่
ทุกคนจะต้องมีสีอย่างนี้
ทุกคนสีเหมือนกัน
อ๋อ
สีเหมือนกัน แต่ก็จะมั่วๆไปใช่
เทตรุม
ของเมโลอยู่นั่นค่ะ
นา
ทาปิดไปแล้ว
เทมากๆ นี่ก็คือเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอันนี้ก็คือเพิ่งมาทำงานในโรงงานนรกนะคะ ถ้าเด็กใหม่ทำงานเร็วๆสิ ให้มันคุ้มกับ อะไรวะ
หนูไม่ได้อะไรเลย
น้องบอกพี่จะพูดอะไรคิดดีๆนะ
ขำแห้ง
พี่คิดดีๆนะเนี่ย
ให้มันคุ้มกับที่วันนี้เสียเวลามาหน่อย
สีมันดูเหมือนรองเท้าซอมบี้จริงๆรองเท้าที่เปื้อนเลือด
เออ น่ารักดีเนาะ
โอเคมาเก่งมากๆเลย ก็กำลังขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ
ค่ะแล้วส้มทำอะไรคะ
นี่ส้มทำเองหมดเลย พวกนี้นะคะ อันนี้คือพริกคดีเพิ่งมาจับเมื่อกี้ อันนั้นส้มก็ทำ ฟ้าแค่นั่งเฝ้าเฉยๆบ๊วยไอเด็กใหม่ทำงานให้มันเร็วๆ ตอนนี้ทุกคนลงสีแล้ว อันนี้ของส้มส้มอยู่นะส้มบอกว่าส้มทำเลอะไป นิดนึง อุ้ยส้มทำเลอะอีกแล้ว ส้มทำของส้มเลอะไปนิดนึง
อ่ะน้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหนของน้ำตาลน้ำตาลมานี่
ไม่นิดหรอก นี่
ส้ม
ฮะ
วันนี้ส้มทำอะไรบ้าง
วันนี้ส้มทำแกงกะหรี่เอง เดี๋ยวส้มจะเป็นนางเอกเองทุกคน แต่ส้มเพิ่งทำเล็บมาส้มไม่ทำหรอก <laughs> แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยของส้มส้มเนี่ยส้มของที่อยู่ในมือเลย
ไปล้างดิ ส้มไปล้างสิ
เห็นไหมที่คารินทำอะไรบ้างเนี่ย อุปกรณ์ในมือยังไม่มีเลยทำไมเป็นคนอย่างนี้
เป็นสีสเปรย์นะ อุ้ยตาย
ว้าเท่ไม่ใช่อุยตายทะเล
ทะเล เทเทเนี่ยแบบหยดนิดหนึ่ง
แกะ
นี่
นี
แง่ อะไรวะ
อะไรต้อง
เอ๊ะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เท่สุดๆไปเลยฮิคาริน
สนุกไหมคะ สนุกมาก
เดี๋ยวเอา ทุกคนดูความพิเศษของรองเท้าของพวกเรากัน ไป ซอมบี้ เดี๋ยว เลิศอ่ะ เจ้าพวกทาสในเรือนเบี้ยของข้า ต่อไปนี้ก็ให้เรียกข้าว่าแม่หญิงส้ม
มันตบเลย
<laughs> เจ้ากล้ามาถือกับข้าหรือข้าจะให้พวกบ่าวเอาเจ้าไปเฆี่ยนสัก100 ที <laughs> กลัวหรือยังล่ะ <laughs>
ทำเล็บให้ใหม่ด้วยนะ
นี่ฟ้าทำให้
ฟ้าทำให้
ธาตุฟ้าทำให้
ธาตุฟ้าทำไม
เนี่ยสวยอยู่ข้างเดียว ข้างนี้เละไอ้ส้มตก
ผัดช็อกโกแลต
ยูเดะเดะนี่เนี่ยโอ๊ยยังไม่แห้ง
สวยจัดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ
ถ้าหากชอบก็อย่าลืม
กด subscribe
และกดติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะคะ
เอาเช็คชื่อ
เมโลลีน
มิโนริน
อาไครินค่ะ
ฮิการิน
มากิรินค่ะ
โซลาริน
อุเมริน
มาสาย จดหมายรักที่ส่งถึงทุกคน Love Letter ค่ะ
เย้